สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราก็จะพาทุกคนมากบเก๊าขิงนะครับ วิธีการกบเก๊าขิงนะครับ อันนี้ขิงก็โต ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าการขึ้นเก๊า จะมีลักษณะยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆของแปลงขิงทั้งหมดนะครับ ก็ ออกมา ดูดีสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ ส่วนใหญ่ก็ต้นก็ สูงพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลักษณะของการกบนะครับ แล้วเมื่อเรากบเสร็จแล้ว ลักษณะก็จะดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นแถวเป็นแนวนะครับ เรากบ เพื่อ นะครับ เพื่อให้ ขิงจะได้ขยายหัวเต็มที่นะครับ แล้วก็เวลาตอนขิงแก่แล้วก็ จะ ไม่โดนแดดนะครับ หัวขิงที่ออกมาที่ตรงเต็มที่แล้วก็จะไม่โดนแดด แล้วก็หัวของขิงจะไม่เสียนะครับ แล้วก็ช่วง การขายก็จะได้ขายดีนะครับ ในเมื่อสภาพขิงดีขิงไม่เสียนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะ แปลงที่ยังไม่ได้กบเก๊านะครับ นี่ก็จะเป็นแปลง ที่ยังไม่ได้กบเก๊านะครับ ก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ